เลี้ยวขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 16W
นี่เป็นวงเวียนนะครับต้องดูให้วงเวียนซ้ายไปก่อนนะครับ นี่คือสะพานนะ สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะทุกคนแขวงจำปาสักนะนี่เห็นไหมทุกคน นี่คือสะพานปากเซนะครับทุกคนครับนี่ทางไปเมืองจำปาสักนะ จำปาสักนี่จะมีชื่อแขวงด้วยแล้วก็ชื่อเมืองด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่แขวงจำปาสักแล้วนะครับทุกคน ผมเข้าสู่แขวงจำปาสักเรียบร้อยแล้วนะครับ เจอด่านตำรวจนะครับทุกคน นะครับทุกคน เนี่ยบางคนก็บอกว่าเข้ามาทางวิ่งในลาวเนี่ยกลัวตำรวจลาว ผมเข้ามาในลาวนี่ผมวิ่งตั้งแต่นครหลวงเวียงจันทร์มานะครับ ทุกเมืองทั้งที่ผมบอกแล้วนะครับว่าทุกเมืองก่อนที่จะเข้าตัวเมือง มันจะมีป้อม จะมีด่านตำรวจนะฮะของสปป.ลาวเขาก็ไม่ตรวจนะ มีด่านนี้แหละที่เรียกผมจอดนะ ทุกด่านที่ผ่านมาก็ไม่เคยเรียกผมจอดเลย ก็ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าเราเข้ามาถูกต้องตามกฎหมาย มีเอกสารครบทุกอย่างตามสนธิสัญญาของสองประเทศเราก็ แล้วก็เราเป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ขับรถแบบสบายใจนะก็มาเที่ยวกันได้เลย นี่ครับทุกคนครับทุกคน ผมขับมา ในลาวเนี่ย เกือบทุกสะพานนะที่มีสะพานใหญ่นิดนึงอ่ะถ้าเป็นสะพานที่แบบว่า ความยาวประมาณสัก10สัก20 เมตรนะครับ ผมจะสังเกตเห็นนะครับว่า ทุกสะพานเขาจะมีเนี่ยป้อมเล็กๆไหนไหมเนี่ย เขาจะมีป้อมซ้ายมือเล็กๆครับผมเหมือนกับไอ้ห้างนะเหมือนกับห้างนะเขาไม่ทำอะไรไม่รู้ แต่ไม่มีคนอยู่นะ เขาจะมีทุกสะพานเลยนะครับ ผมสังเกตดูว่ามันจะมีทุกสะพานเลย ใครรู้คอมเมนต์บอกผมที FC ทางฝั่งลาว เขาไว้ทำไมฮะ แต่ใน ความคิดของผมผมคิดว่าน่าจะเอาไว้ให้ตำรวจหรือว่าทหารหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างเกี่ยวกับข้าราชการมาเฝ้ายามเมื่อสมัยก่อนนะฮะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยอย่างสะพานนี่เห็นไหมทุกคนเมื่อกี้สะพานนี้สะพานนี้ก็มีมาสะพานนี้ก็มีนะฮะแต่ว่าอยู่ฝั่งทางด้านขวาเห็นไหมเนี่ยป้อมอย่างเงี้ย น่าจะมีเจ้าหน้าที่มาประจำการสมัยก่อนนะแต่ว่า ตอนนี้คงจะยกเลิกไปแล้วแหละ โอ้โหแบ้ตัดถนนนะ แบ้ดำ นี่ก็เป็นสะพานอะไรไม่รู้นะ ยังไม่ได้ข้ามสะพานแม่น้ำโขงฮะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 13 อีก 3 กิโลเมตร
หมายเลข13อีก3 กิโลเมตร ปากเซ ตอนนี้ผมก็จะเข้าสู่แขวงจำปาสัก แล้วนะครับ ก็รถลาก็จะเยอะ เพราะว่าเข้าในตัวแขวงจำปาสักนี่ถือว่าเป็นแขวงที่ใหญ่ แขวงหนึ่งเหมือนกันนะครับ นี่เป็น ขัว อะไรนะที่ติดกับแม่น้ำโขงอยู่ทางด้านขวามือของผมเนาะ จะไหลลงสู่แม่น้ำโขงนะขัวตรงนี้ นี่คือตัวแขวงจำปาสัก ผมจะไปทางไหน ต้องตาม GPS ไปฮะ ตั้ง GPS ไป นี่หลักเมืองจำปาสักนะครับ น่าจะมีสะพานข้ามนะครับทุกคน โรงเรียน ในตัวเมืองเขาด้วย นี่คือตัวเมืองจำปาสัก มองหารถไทยแทบไม่มีเลยนะฮะ แทบไม่มีเลย อาจจะมีแต่ว่ามองหาไม่เห็นนะครับทุกคน ไฟแดง ติดไฟแดง ระหว่างที่ติดไฟแดงนี่ผมก็จะ ศึกษาเส้นทางสักหน่อยหนึ่ง ว่าจะไปทางที่จุดหมายที่ผมจะไปได้ยังไง ผมจะต้องไปข้ามแม่น้ำโขงฮะ ข้ามออกไปทาง ช่องเม็ก ไฟยังแดงอยู่เลยเขาทำไมไปได้ แสดงว่าเขาผ่าไฟแดงไปหรือเปล่า ตรงนี้เป็น ข้างหน้าผมเป็นวงเวียนนะครับ ซ้ายมือนี่เป็นอะไรนะเป็น อะไรสักอย่าง วงเวียนก็บอกว่าให้ตรงไป เป็นวงเวียนจำปาสัก วงเวียนก็ตรงไป โอ้โหขับรถในเมืองจำปาสักก็ ยากเหมือนกันนะครับ เคยขับแต่ ที่ผ่านมาก็คือใช้เส้นทาง นอกเมืองก็ขับรถแบบสะดวกสบายหน่อยหนึ่งแต่ว่ามาเจอในเมืองแล้วก็ต้อง ตั้งสติให้ดีเพราะว่า รถของเขาเยอะด้วยนะครับแล้วก็ถนนหนทางก็ อย่างที่เห็นนะครับเราไม่คล่อง ก็ต้องตามเข้าไป
เบี่ยงขวาเล็กน้อยไปยังถนนหมายเลข 16W แล้วเบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 16W เบี่ยงขวาเล็กน้อยเข้าสู่ถนนหมายเลข 16W ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 16W อีก 17 กิโลเมตร
ถนนเส้นนี้น่าจะไป ข้ามขัวแม่น้ำโขงนะผมว่านะ เดี๋ยวนะทุกคน ก็ไปตาม GPS นะ น่าจะผ่านข้ามสะพาน แม่น้ำโขง ข้ามของนะฮะ คนลาวเขาจะเรียกของ เป็นเมืองใหญ่เหมือนกันนะครับนี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาใน ปากเซนะครับ ไม่ใช่จำปาสักนะครับต้องขออภัย นี่คือตัวเมืองปากเซนะครับไม่ใช่ตัวแขวงนะฮะ นี่ตัวเมืองปากเซนะปากเซนี่เมืองใหญ่ ใหญ่กว่าตัวเมืองจำปาสักอีกนะครับทุกคน จำปาสักนี่เมืองไม่ใหญ่นะ ปากเซนี่ใหญ่กว่าจำปาสัก นี่เป็นวงเวียนนะครับต้องดูให้วงเวียนซ้ายไปก่อนนะ ต้องดูรถขวาด้วย รถขวาก็ต้องดูเราด้วย นี่คือสะพานนะ สะพานข้ามแม่น้ำโขงนะทุกคนเลย ตอนนี้ ข้ามแม่น้ำโขงกลับไปทางฝั่งช่องเม็กนะ ข้ามนี้ก็จะเป็นการข้ามไปที่ แขวงจำปาสักนะเห็นไหมทุกคน นี่ ข้ามแล้วครับทุกคนครับ นี่ข้ามไปก็คือ ฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งจำปาสักลาวเหมือนกันลาวเหมือนเดิมแล้วก็ทุกคน แต่นี่คือสะพานปากเซนะครับทุกคนครับนี่ทางขวามือของผมทางทิศเหนือนะฮะ สะพานปากเซ นกกระทางทิศใต้ฮะ ไป ชมบรรยากาศกันต่อไปครับกับ พรรธน์พลออนทัวร์คลิปนี้ ขณะนี้ผมอยู่ที่ปากเซเมืองปากเซ เมืองที่ใหญ่จริงๆนะทุกคน ผมว่าน่าจะ พอๆกับสวรรณเขตเลยนะ เมืองปากเซนะ ปากเซ จำปาสักผมไม่แน่ใจผมไม่รู้นะครับข้อมูลผมไม่รู้ว่า จำปาสักเนี่ยตัวจำปาสักเนี่ยน่าจะอยู่ที่ปากเซหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆคือว่า ถ้าผมข้ามสะพานไปแล้ววิ่งไปอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะเลี้ยวซ้ายก็คือจะไปเมืองจำปาสักนะ จำปาสักนี่จะมีชื่อแขวงด้วยแล้วก็ชื่อเมืองด้วยนะฮะ จำปาสักนี้มีทั้งหมด10เมืองนะครับ เท่าที่ผมศึกษามาก่อนหน้านี้ มีเมืองอะไรมีปากเซ มีเมืองจำปาสักมีกุสุมา มีอะไรอีก10เมืองอะผมจำไม่ได้นะ ครับแม่น้ำโขงมาแล้วนะ